สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปแฟชั่นฮอลล์ชั้น 1 ศูนย์การค้าสยามพารากอนทรงเปิดงาน Empowering Women with Love และทรงเปิดโครงการ Princess Collection ซึ่งทรงมีพระปณิธานในการส่งเสริมผู้หญิงสร้างพลังแนวคิดสร้างอาชีพ เพื่อให้ผู้หญิงไทยสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข เสมือนเป็นการส่งต่อพลังจากผู้หญิงถึงผู้หญิง ซึ่งองค์ประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ทรงตระหนักถึงคือเรื่องสุขภาพของผู้หญิง โดยเฉพาะโรคมะเร็งเต้านมที่เป็นโรคอันดับหนึ่งในผู้หญิงไทย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรี จึงทรงริเริ่มโครงการ Princess Collection ขึ้น เพื่อระดมทุนสนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ด้วยเครื่องเมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศของมูลนิธิกาญจนบารมี และสนับสนุนการดำเนินงานของสถาบันมะเร็งแห่งชาติ โดยร่วมกับแบรนด์ชุดชั้นในวาโก้ในการดำเนินโครงการ สำหรับคอลเลกชันพิเศษทรงออกแบบเน้นให้เป็นชุดชั้นในที่ทำให้ผู้หญิงเกิดความมั่นใจจากภายใน เหมาะสมกับทุกวัยทุกรูปร่าง สนับสนุนทุกความแตกต่างของผู้หญิง และยังทรงออกแบบชุดชั้นในเพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านมหรือ Balancing Bra นอกจากนี้ยังมีคอลเลกชัน Princess Collection ที่เป็นสินค้าการกุศล ชุดลำลองและ accessory เน้นการใช้งานได้ง่ายในชีวิตประจำวัน เพื่อให้มูลนิธิจัดจำหน่ายระดมทุนอีกทางหนึ่ง โดยทรงนำโลโก้ของโครงการมาเป็นลวดลายหลักนำเสนอเป็นรูปโบสีชมพู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สากลในการรณรงค์เรื่องมะเร็งเต้านม มาร้อยเรียงเป็นรูปหัวใจ เสมือนการส่งมอบความรักให้แก่กัน พร้อมรูปมงกุฎเล็กในสีชมพูโฟเชียสดใส ทั้งยังทรงถ่ายภาพแคมเปญโฆษณาด้วยพระองค์เอง มีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอาทิเสื้อยืดแขนสั้น เสื้อโปโล หมวกแก๊ป เสื้อสเวตเตอร์ โดยเน้นสีหลักคือสีขาว สีชมพูและกรมท่า ภายในงานยังมีกิจกรรมต่างๆ อาทิการให้ความรู้สอนการตรวจเต้านมด้วยตัวเอง กิจกรรมเสวนาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เทคโนโลยีการรักษาโรค และบริจาคชุดชั้นในที่ทรงออกแบบส่งถึงผู้ป่วยที่ต้องการ งานจะจัดไปจนถึงวันที่ 14 สิงหาคมนี้ ผู้สนใจสามารถร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ได้ที่วาโก้ช็อปและเคาน์เตอร์วาโก้ 26 สาขาที่ร่วมรายการทั่วประเทศ ส่วนคอลเลกชันของมูลนิธิสามารถสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ Lazada จุดจำหน่ายมูลนิธิ ร้านค้าสถาบันมะเร็งแห่งชาติ